อยู่เป็นตลอด
ก็ถูกใจไหมถูกใจถูกใจ ใช่ไหมห่วงใช่ไหมใครขอไม่ให้เลย อืม
ให้ลูกคนเดียว
เหมือนแม่หนูเลยขอตังค์ก็ไม่ให้เหมือนกันห่วง
ลูกลูกตัวยังไม่ได้กินเลย มาได้ไง แม่โดน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่านะโบแม่เขาห่วงนะ เออแม่เขาห่วงนะอะไรนะ อาเธอ
น่าเบื่อ
ให้คุณทุนหัวของเรา และไลฟ์สด รักเก่าข้างกองฟาง เราไม่เป็นแล้วอะไม่รู้ร้องไง แล้วของพอก่อนและใครเขาไปกินอะไรมาได้บัวชัวร์มาเยอะเลยเนี่ยแบ่งให้หนูกิน
ที่แม่ไปเล่นเกมขึ้นเวทีวันนั้นน่ะ
เมื่อวาน
วันวันที่อะไรนะวันที่ไอทีสแควร์ที่แม่ขึ้นเวทีอ่ะ
อ๋อไปเล่นเกมและ
เออ
เกมเมื่อวานแต่ละงาน เอฟ ซี ด้านขึ้นตลอดเกมอะไร เอฟ ซี ด้านขึ้นตลอดเห็นตลอด เขาบอกขอห้าคนเข้ามาเต้น เอฟ ซี ด้านมาแล้วสี่อ่ะ ไม่แบ่งคนอื่นเลยกะจะเก็บคนเดียวเลยอ่ะ จะออกกล้องออกอะไรกันเต็มเลยอ่ะ แล้วบอกกลัวลูกเห็น แม่พอบอกคิดถึงมากเลยขอเพลงดวงจันทร์ไม่มีด้วย เดือนโด่ง ดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ๋ยลมเย็น แผ่วมาไม้ป่าสวย นกเขาเคียงคู่ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์สุพรรณมั่งหมายไม่ไกลไปจากความจำ
ปิดก่อนปิดก่อน
โอเคครับ แล้วกลับข้างกองฟางติดไปก่อน ไปเพลงช้าก่อนสักเพลงหนึ่งเนาะ
พี่หนูนา ขึ้นเลยเดี๋ยวมาลัยเจ้าภาพเขาจะได้ขึ้น
เพลงสำหรับคนเป็นเบาหวานนะฮะ ยอมตายเพราะน้ำตาล
ทำไมไม่เอาไปขึ้นไม่ขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวให้คนอื่นขึ้น เริ่มโมโหเดี๋ยว อันนั้นยังไม่ต้องให้พวงเดียว อะไรออนไลน์นะคะขอบคุณแม่ๆในไลฟ์ทุกท่านนะคะ
แม่เนื้อหอมที่แทบจะตรอมใจตาย หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ต่างมายื่นใจ สมัคร ที่รักเธอหลงละเมอแทบตายชัก แต่ไม่กล้าจะบอกรักอยากแอบทักบอกรักเธอ
เขาจะเอาไปซ่อนแล้ว
ถ้าโลกจะกลมลมจะโชยไม่โรยราเดือนดับลับฟ้า สายธาราน้องเบลอ โลกแตกสลายยังไม่คลายรักเธอ นั่งคิดซึมเหม่อ ว่ารักเธอหมดใจ น้ำตาใกล้หมดหมดหรือจะอดกินน้ำตาลแต่มนต์หลงรสหวานอาจถูกน้ำตาลฆ่า ได้ใจเดียวที่มี จะไม่หนีไปให้ไกล สี่ห้องของหัวใจ พี่ยอมตายเพราะความหวาน ตาลใกล้หมด เพลอตนแต่ความหวานมักฆ่าคนตอนที่คน ฟุ้งซ่าน อารมณ์ยังโลภโลกยังกลมแม้สงสารเพียงได้ลิ้มชิมหวานตายเพราะน้ำตาล ก็ยอม
บอกบอกใครหลบ
เมื่อกี้นึกถึงป๋าไงป๋าเป็นเบาหวานอยู่ใช่ไหม
อ่ะมีแม่เขาถ่ายรูป มันจะเข้ากล้องไปไง แม่จ๋า
น้ำตาใกล้หมดหมดหรือจะอดกินน้ำตาลแต่พอหลงรสหวานอาจถูกน้ำตาลฆ่า ได้
ดูไปเถอะ
ใจเดียวที่นี้จะไม่หนีไปให้ไกล
ยังไม่ถ่าย
สี่ห้องของหัวใจ ที่ยอมตายเพราะเบาหวา
เบาหวาน
น น้ำตาลข้าหมดตอนที่มดเพลอตนแต่คำหวานมักฆ่าคนตอนที่คน ฟุ้งซ่าน อารมณ์ยังโกรธโลกยังกลมแม้สงสารเพียงได้ลิ้มชิมหวานตายเพราะน้ำตาล ก็ยอม
ไม่เอาเก้าอี้มานั่ง
ขอบคุณครับนะฮะ พี่ตุ้มชอบเพลงนี้เหรอฮะ พี่ตุ้มเป็นเบาหวานเหรอครับ